สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมตัวนี้เป็นกีตาร์ประกอบนะครับ ทรงStrat นะครับ ทรง Strat ประกอบเป็น Fender Stratocaster คลาสสิกนะครับผมคลาสสิกวินเทจคลาสสิกเลยแบบนี้เป็น21 fret ด้วยนะครับ21 fret นะครับผมแล้วก็ปิกอัพเป็น single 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 นะครับ Selector Vintage 5 แก๊กนะครับ1 volume 2โทนนะครับตัว bridge เป็นเหล็กพับนะครับวินเทจนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับ สีก็สภาพโอเคนะครับ มีการ relic มาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับสวยงามนะครับ ด้านหลังก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับลงฟอยล์ให้หมดเลยบุเป็นฟอยล์ให้หมดเลยฟอยล์เงินนะครับทั้งหมดเลยห้องเครื่องนี่ ฟอยล์เงินทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวพวกที่ลงจอก่อนนะบุฟอยล์เงินทั้งหมดกันจี่นะครับลดจี่ได้ดีมากๆนะครับ ปกติปิกอัพวินเทจจะจี่เยอะแล้ว <coughs> ก็ลงฟอยล์ด้านหลังเลย ก็ทำให้จี่น้อยลงเยอะๆนะครับผมแล้วก็ปิกอัพนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าของอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นของ Squier รุ่นอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งโคตรดีเลยนะครับผมปิกอัพเป็นหมุดยกนะครับ เป็นหมุดกลมแต่ยกนะครับ หมุดยกก็คือ หมุดเนี่ยจะมีทั้งหมด6หมุดใช่ไหมครับ แต่ละหมุดอาจจะไม่เท่ากันนะบางอันต่ำบางอันสูงบางอันสูงมากบางอันสูงน้อยทุกตำแหน่งเลยครับ ซึ่งข้อดีของมันคือรับเสียงได้ดีขึ้นแล้วก็เสียงดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นของ Squier รุ่นอะไรสักอย่างนะครับผมตัวนี้นะโอเค ต่อมาที่คอนะครับ คอเป็นคอขาวเมเปิลทั้งหมดเลยนะครับผมทำโลโก้ Fender เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกผ่านไปขันคอได้ปกตินะครับ ต่อมาลูกบิดเป็นวินเทจซะด้วยนะฮะลูกบิดเป็นแบบวินเทจด้วยอย่างดีเลยนะครับโคตรดีเลยลูกบิดหล่อๆแบบนี้นะครับผมหัวก็หล่อ body ก็หล่อนะครับ จัดไปตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับผมเดี๋ยวรีวิวเสียงกันดูนะครับรีวิวเสียงเป็นเสียง clean แล้วก็เสียงแตกเป็น overdrive นะครับ เล่น distortion ก็เล่นได้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผม volume tone ใช้งานปกตินะครับ เริ่มที่ตัว bridge กันเลยนะครับผมง่ายๆ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ test ง่ายๆคร่าวๆให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผม ตัว bridge นี่คือสภาพ แบบนี้ก็เสียงก็หนาอยู่นะครับ ไม่ได้บางเลยนะครับผม โอ้โห ค่อนข้างมีความทแวงแล้วก็ใสค่อนข้างทีเดียวนะ โอเค ต่อมาเป็นแก๊กผสมนะครับ คู่นี้ระหว่าง bridge กับ middle นะครับผม โอ้ โอเค ผมรู้สึกว่าตัวกลางเนี่ยหัวโน้ตของสายเบสอาจจะเบาไปนิดนึงผมขยับนิดนึงนะฮะลองดู โอเคหนาชัดขึ้นนะ โอเคนะฮะต่อมาแก๊ก middle นะครับ ตัวเดียวนะครับก็จะมีจี่เบาๆปกติแต่ถ้าไม่ลงฟอยล์เนี่ยจี่หนักมากนะครับ ปกติเลย ตัว bridge ก็จะมีความตัว middle ก็จะมีความ เพิ่มความแบบมีความแหลมแล้วก็หนาขึ้นมา ตีคอร์ดก็เล่นได้สบายมาก ต่อมาแก๊ก middle นะครับ middle ผสมกับ neck นะครับผม แก๊กนี้ก็คนใช้กันเยอะนะ นี่ค่อนข้างดีเสียงดีมากครับ ทุกแก๊กเลยอ่ะผมล้อมัน bridge middle อีกรอบนะครับ โอ้โห ตัว bridge นะครับผม โอ้โหหล่อจริงครับ ทุกแก๊กเลย มีแก๊กเป็น bridge ผสม middle นะครับผมอ่ะพอเป็น middle ผสม neck นะครับ มีความเด้งๆป้องๆแบบชัดเจนมาก โอ้โห หล่อจริงครับ ต่อมา middle ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแบบ สไตล์ Fender เลยครับ ไม่ได้ว่านะ เสียงมันดีจริง นี่ครับหัวโน้ต โอ้โห จัดว่าดีครับตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นเสียงแบบ overdrive ดูนะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบ blue country หน่อยนะ โอเค โอเค ต่อมาเป็นแก๊ก เราจะไม่ต้องผสมนะครับ ถ้าเป็นเสียงแตกนะ ถ้าเป็นแก๊กผสมก็จะ ถ้าเป็นแก๊กผสมนะ ตัวนี้เป็น single coil ตัวเดียวมันจะจี่ ถ้าเป็นแก๊กผสมก็จะไม่จี่นะครับ เนี่ย แก๊กผสมระหว่าง bridge กับ middle จะไม่จี่ เพราะเป็น hum scissoring กันนะครับ คู่นี้ผสมกันจะกลายเป็น hum มันจะไม่จี่ middle นะครับ middle ผสม neck นะครับ ตัว neck นะครับ เดี๋ยวลองเป็น distortion กันเลยนะ distortion เนี่ยก็จะต้องจี่เป็นเรื่องปกตินะครับ จี่แบบจี่หนักๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็น single coil เนาะ แต่ก็ตัวนี้ลงฟอยล์ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ลองดู เลื่อนครับ ตัวนี้ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นสไตล์ กีตาร์ที่วินเทจและเล่นได้กว้างมากๆนะครับ ถึงจะเป็น single coil แต่ก็เล่นได้นะ ปกตินะครับผมกีตาร์ที่เป็น single coil นะครับก็ต้องมีเสียงจี่เรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากให้มีเสียงจี่ก็จะใส่เป็นพวกเอฟเฟกต์ noise gate อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวตามนี้นะครับแผ่นแจมตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก็ลงขายเรียบร้อยนะครับประมาณไม่แพงนะครับ ตามนั้นเลย ขอบคุณครับ